สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติร่วมกับสถานีวิทยุเพชรบูรณ์ซิตี้เรดิโอเสนอ Gen old station
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับเข้าสู่ช่วง Gen O Station วันนี้เสนอตอนปี 2568 คาดสูงวัยกระดูกสะโพกหักพุ่งกว่า 3.4 หมื่นราย สสส.ดึงภาคีเฝ้าระวังกลุ่มเสี่ยง ศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติ อัศวมงคลกุล คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล กล่าวว่า ทางกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส.แพทยสภา สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช.และภาคีเครือข่าย ได้ร่วมกันลงนาม บันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU การพัฒนานวัตกรรมการจัดการด้านการดูแล ติดตาม และเฝ้าระวังทางสุขภาพของผู้สูงอายุ ที่มีความเสี่ยงต่อการพลัดตกหกล้ม และกระดูกหัก รวมถึงการหักซ้ำ ความร่วมมือนี้ไม่เพียงแต่สนับสนุนการวิจัยเพื่อพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศที่สามารถสื่อสารความรู้และการดูแลตนเองตามความเสี่ยงให้กับผู้สูงอายุ รวมถึงการรวบรวมข้อมูล การรักษา การดูแลต่อเนื่องที่บ้าน และการจัดส่งข้อมูลให้กับเครือข่ายหน่วยบริการสุขภาพทุกระดับที่เกี่ยวข้องเท่านั้น แต่ยังเป็นการยกระดับนวัตกรรมด้านสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ และระบบสุขภาพในประเทศไทยอย่างยั่งยืน จากข้อมูลพบว่าผู้ป่วยกระดูกสะโพกหักในปี 2568 จะมีโอกาสเพิ่มขึ้นเป็น 34,246 ราย คาดว่าในปี 2593 จะเพิ่มเป็น 56,443 ราย สาเหตุสำคัญของกระดูกสะโพกเกิดจากการพลัดตกหกล้ม การพลัดตกหกล้มทำให้เสียชีวิตสูงถึง 10.20 คนต่อประชากรผู้สูงอายุแสนคน สสส.ได้ดำเนินโครงการต้นแบบเพื่อสนับสนุนการพัฒนาระบบการเฝ้าระวัง และป้องกันกระดูกหักและหักซ้ำบริเวณรอบข้อสะโพกในผู้สูงอายุไทย เพื่อสนับสนุนการพัฒนาระบบการเฝ้าระวัง และป้องกันกระดูกหักและหักซ้ำบริเวณรอบข้อสะโพกในผู้สูงอายุไทย ด้วยการพัฒนาบุคลากรสาธารณสุข และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม.
ดำเนินงานเฝ้าระวังและป้องกันที่เหมาะสมกับบริบทพื้นที่ ร่วมหาแนวทางพัฒนาต้นแบบระบบเทคโนโลยีที่สามารถใช้ในการดูแลและเฝ้าระวังผู้สูงอายุ รวมถึงผลักดันนโยบายป้องกันกระดูกหักบริเวณรอบข้อสะโพกในผู้สูงอายุ ความร่วมมือในครั้งนี้ส่งผลให้เกิดพัฒนานวัตกรรมการจัดการ สร้างระบบนิเวศที่เอื้ออำนวยต่อการเฝ้าระวังทางสุขภาพของผู้สูงอายุที่มีความเสี่ยงต่อการพลัดตกหกล้มกระดูกหักและการหักซ้ำ และยกระดับการเข้าถึงสิทธิการรักษาเพื่อให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตและสุขภาวะในชีวิตประจำวันที่ดีต่อไปในอนาคต กลับมาติดตาม Gen O Station ได้เป็นประจำในช่วงเวลานี้ค่ะ รายการนี้ผลิตโดยสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ ร่วมกับสถานีวิทยุเพชรบูรณ์ซิตี้เรดิโอ ดิฉันชลทิพย์ เสวตนัยขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ